ครับ วันนี้มารีวิวอ่างเก็บน้ำ ที่บ้านปลายคันแทครับ ที่ทำงานวันนี้ครับ บรรยากาศ น่ามาเที่ยวมากครับ น้ำ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กครับ บรรยากาศสวยๆ ดูบรรยากาศรอบๆครับ มาเที่ยวได้เด้อครับ บรรยากาศช่วงหน้าฝน น้ำใสครับ ตกแรงมาเนี่ยน้ำใสน่าเที่ยวแล้วครับ บรรยากาศที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งบ้านโนนสว่างปายคันแทคำชะอีครับ